ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย
ธงชาติไทยที่โบกสะบัดขณะเชิญขึ้นสู่ยอดเสาเมื่อถึงเวลา 8 นาฬิกาของทุกวัน จุดเริ่มต้นของการใช้ธงเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติไทยตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์มหาราชมหากษัตริย์ไทยที่ทรงมีพระราโชบายทางคบค้ากับชาวต่างประเทศและใช้ธงสีแดงเป็นสัญลักษณ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เพิ่มรูปวงจักรสีขาวอยู่ตรงกลางเพื่อเป็นสัญลักษณ์ของเรือหลวงในสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ทำรูปช้างสีขาวยืนพื้นอยู่ในวงจักรสีขาวพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้เอารูปจักรออกคงไว้แต่รูปช้างเผือกแต่มีขนาดใหญ่ขึ้นจนกระทั่งรัชกาลที่ 6 ได้ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้แก้ธงชาติเป็นพื้นสีแดงกลางเป็นรูปช้างเผือกยืนแท่นแต่เมื่อครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองอุทัยธานีทอดพระเนตรเห็นธงช้างของราษฎรซึ่งตั้งใจรอรับเสด็จถูกติดกลับหัวจึงมีพระราชดำริว่าธงชาติต้องมีรูปแบบที่สมมาตรจึงเปลี่ยนเป็นธงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีแถบยาวสีแดง3แถบสลับกับแถบสีขาว2แถบศักราช 2460 ได้เปลี่ยนเป็นสีขาบหรือสีน้ำเงินเข้มเจือม่วงเนื่องจากสีม่วงเป็นสีประจำวันพระราชสมภพคือวันเสาร์และยังแสดงถึงความเป็นหนึ่งเดียวของฝ่ายสัมพันธมิตรในสงครามโลกครั้งที่ 1สมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตราพระราชบัญญัติธงขึ้นเรียกว่าพระราชบัญญัติธงพุทธศักราช 2460 ออกประกาศเมื่อวันที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2460 กำหนดลักษณะธงชาติและพระราชทานนามว่าธงไตรรงค์ความหมายของสีไตรรงค์คือสีแดงหมายถึงชาติและความสามัคคีของคนในชาติสีขาวหมายถึงศาสนาซึ่งเป็นเครื่องอบรมสั่งสอนจิตใจให้บริสุทธิ์สีน้ำเงินหมายถึงพระมหากษัตริย์ผู้เป็นประมุขของประเทศ